ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อย กล้องหนังมนุษย์ซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายอักขระที่น่ากลัวพร้อมกับกลิ่นอายแห่งความตายที่ถูกปลดปล่อยออกมาโดยรอบซึ่งมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก หลินเทียนได้มองออกไปยังกองนี้พร้อมทั้งรู้สึกคุ้นเคยกับเสียงกองนี้เป็นอย่างมากมันคือเสียงกองแบบเดียวกันที่เกือบจะทำให้พวกเขาสูญเสียความเป็นตัวตนก่อนหน้านี้ซึ่งกองนี้ก็ถือเป็นอาวุธที่ทรงพลังอย่างมาก และในเวลาเดียวกันอันซือสือและจระเข้เบญจธาตุต่างก็คาดเดาว่ากองหนังมนุษย์นี่มันคือกองฝูเหยา ซึ่งทำให้พวกเขาทั้งคู่ได้แต่สั่นสะท้าน ซึ่งกองฝูเหยานี้มันประสานไปด้วยกลิ่นอายหยินพร้อมกับพลังแห่งความตาย ที่ถูกปลดปล่อยออกไปโดยรอบซึ่งมันน่าสะพรึงเป็นอย่างมาก สิ่งมีชีวิตในโลกแบ่งออกเป็นสามดวงจิตและเจ็ดวิญญาณ ซึ่งตัวข้าก็เป็นราชาผู้นำทาง เป็นเจ้าของวิญญาณของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดความโกรธสามารถทำให้สูญเสียความเป็นตัวเองทำลายทุกสรรพสิ่งทำลายร่างกายตัวเองเจ้าจะต้องตกอยู่ภายใต้ความโกรธของตัวเอง ขณะที่คำพูดของอีกฝ่ายจบลงเสียงกองฝูเหยาก็ดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับคลื่นเสียงที่ถูกปลดปล่อยออกไปรอบทิศทางเสียงกองที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้นี้ทำให้สายตาของพวกเขาพร่ามัวราวกับจะสูญเสียสติของตนเอง หลินเทียนได้แต่ตัวสั่นสะท้านพร้อมกับจิตแรกของเขาเจ็บปวดอย่างรุนแรง มันเป็นช่วงเวลาแห่งความเกลียดชังในหัวใจของเขา ฆ่าโดยเจตนาที่ไม่สามารถควบคุมได้และในตอนนี้ความเกลียดชังในหัวใจของเขาก็ทำให้เขาต้องการที่จะทำลายทุกสิ่งในเวลานี้และด้วยความที่ศัตรูของเขาแข็งแกร่งกว่าจึงทำให้วิญญาณของเขามีความรู้สึกเจ็บปวดอย่างแรงกล้าราวกับจะฉีกทุกสรรพสิ่งจนขาดสิ้นเขาสามารถรับรู้ได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและได้แต่กัดฟันแน่นพร้อมทั้งพยายามต่อต้านอย่างสุดกำลังแต่ตัวเขาก็แทบจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยพร้อมกับเสียงกองนั้นที่ถูกปลดปล่อยออกไปโดยรอบซึ่งไม่มีสิ่งใดที่สามารถต่อต้านได้และยิ่งเขาต่อต้านมากเท่าไหร่ความเกลียดชังในหัวใจของเขาก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นพร้อมกับพลังในร่างกายที่สับสนและนั่นจึงทำให้ดวงตาของเขากลายเป็นสีแดงพร้อมกับความเจ็บปวดของจิตวิญญาณที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จิตวิญญาณทุกดวงนั้นมีความเปราะบางอยู่ในตัวทุกคนมีความโกรธจมอยู่ในความโกรธและปล่อยความโกรธฝังไว้กับสิ่งอื่นๆพร้อมกับความโกรธนั้นที่จะฝังตัวเองเจ้าตำหนักฝูเหยาได้กล่าวออกมาอย่างเฉยเมยขณะที่เสียงของเขาจบลงกองฝูเหยาที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของเขาก็ได้สั่นสะท้านอีกครั้งพร้อมกับเสียงกองอันน่าขนลุกที่ถูกส่งออกมา หลินเทียนรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก พร้อมกับม่านตาของเขาที่กลายเป็นสีแดงเข้ม พร้อมกับจิตวิญญาณของเขาที่รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว พร้อมกับพลังแห่งความโกรธที่ปะทุออกมาราวกับจะสามารถสังหารได้ทุกสรรพสิ่ง และภายใต้เหตุการณ์นี้ยังรวมไปถึงอันซุยซุย เสี่ยไทซู จระเข้เบญจธาตุ พวกเขาต่างก็มีปฏิกิริยาเช่นเดียวกัน ซึ่งจระเข้เบญจธาตุได้แต่ส่งเสียงขู่ออกมาด้วยความน่ากลัว ลางอสูรตัวใหญ่ยักษ์ได้ขยายตัวขึ้นหลายสิบฟุต พร้อมกับรูม่านตาที่เต็มไปด้วยสีแดงเลือด ก่อนจะโบกกรงเล็บของมันเข้าใส่ทางหวูยี่ หมายจะสังหารนาง ลางที่ขยายใหญ่ขึ้นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ของมันนั้น พร้อมกับปลดปล่อยกรงเล็บที่ร้ายกาจออกไป เพื่อหมายจะฉีกวิญญาณของหวูยี่ หวูยี่ได้ยกมือขึ้น พร้อมกับปิดกั้นกรงเล็บของจระเข้เบญจธาตุ ขณะที่เกือบจะสูญเสียสติสัมปชัญญะทั้งหมดไป เพราะเสียงกลองที่ถูกส่งออกมา ซึ่งท่าทีของหวูยี่ก็ยังคงสงบเงียบเป็นอย่างมาก ขณะที่หันมองออกไปยังเจ้าตำหนักฝูเหยา ที่ยืนอยู่ท่ามกลางบ่อโลหิตยมโลกอย่างเงียบๆ นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายจ้องมองออกมาทางหวูยี่อย่างไม่แยแส เจ้าเองก็ไม่ได้อ่อนแอ ดังนั้นจึงไม่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองนี้ง่ายๆ ข้าเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเจ้าจะต่อต้านได้อีกนานสักแค่ไหน ในขณะที่คำพูดของอีกฝ่ายจบลง กองหนังมนุษย์ที่ล่องลอยอยู่เหนือศีรษะของอีกฝ่าย ก็ได้ส่งเสียงดังก้องออกมาอีกครั้ง พร้อมกับความหนาวเย็นที่น่าขนลุก ซึ่งผสมผสานไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย นั่นจึงทำให้หลินเทียนและคนอื่นๆ ได้แต่ตัวสั่นสะท้านอย่างรุนแรงอีกครั้ง พร้อมกับสติของพวกเขาที่เริ่มสับสนมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่หลินเทียนเกือบจะสูญเสียความเป็นตัวเอง แต่จระเข้เบญจธาตุกลับส่งเสียงขู่ร้องออกมา พร้อมกับรูม่านตาสีแดงก่ำ ก่อนที่กรงเล็บขนาดใหญ่ของมันจะกวัดแกว่งออกไปทางหวูยี่อย่างบ้าคลั่ง เนื่องจากเสียงกลองนั้นมันทรงพลังเป็นอย่างมาก จึงทำให้มันตะปบกรงเล็บเข้าใส่ทางหวูยี่อย่างต่อเนื่อง และต่อให้กรงเล็บที่มันปลดปล่อยออกมาจะร้ายกาจสักแค่ไหน แต่มันก็ไม่สามารถสัมผัสได้แม้แต่ชายเสื้อของหวูยี่แม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้หวูยี่มองออกไปทางเจ้าตำหนักฝูเหยาอย่างเงียบๆ พร้อมกับประกายแสงศักดิ์สิทธิ์จางๆ ที่ถูกปลดปล่อยออกไปโดยรอบ ซึ่งมีนางเป็นศูนย์กลาง ซึ่งรัศมีแสงศักดิ์สิทธิ์นั้นอ่อนโยนเป็นอย่างมาก ราวกับละลอกน้ำที่กระเพื่อมออกไปเป็นวง ซึ่งในชั่วพริบตา มันก็กระจายออกไปหลายร้อยฟุต นั่นจึงทำให้ดวงตาของพวกหลินเทียนที่กลายเป็นสีแดงเข้ม กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง พร้อมกับจิตสังหารอันรุนแรงที่หายไป ซึ่งนั่นยังรวมไปถึงความเจ็บปวดในจิตวิญญาณที่จางหายไปอีกด้วย ก่อนที่พวกเขาจะกลับสู่สภาวะปกติเช่นเดิม นี่ค่ะ นั่นจึงทำให้จระเข้เบญจธาตุที่ตระหนักได้ว่าตนทำอะไรก่อนหน้านี้ จึงทำให้มันได้แต่หดคอกลับมา เพราะนั่นทำให้มันรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก เพราะมันกลับมีความคิดที่จะสังหารพวกพ้องของตน และหลินเทียนเองก็ได้สูดลมหายใจเข้าลึก เพราะตอนนี้สีหน้าของเขามืดมนเป็นอย่างมาก เพราะนี่คือหนึ่งในความสามารถของหนึ่งในเจ้าตำหนักทั้งสิบซึ่งไม่รวมตำหนักยินสุดขั้วที่มีความสามารถเหนือกว่าพวกเขาเหล่านี้ เพราะเมื่อเสียงกลองนี้ดังขึ้น มันก็ทำให้เขาไม่สามารถต่อต้านได้ พร้อมกับพลังที่ปลดปล่อยออกมานั้น มันเหนือกว่าความคิดและจินตนาการของเขา ซึ่งแทบจะไม่มีวิธีต่อต้านมันได้เลยแม้แต่น้อย และด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ จึงทำให้เขาอดที่จะมองไปทางหวูยี่ไม่ได้ เพราะดูเหมือนว่าหวูยี่ที่ยืนอยู่ต่อหน้าพลังนี้ ดูเหมือนว่านางจะไม่ได้รับผลกระทบเลยแม้แต่น้อย แถมยังสามารถช่วยให้พวกเขาหลุดออกจากการควบคุมของกองนี้ได้อีกด้วย นั่นจึงทำให้เจ้าตำหนักฝูเหยาจ้องเขม็งออกไปทางหวูยี่ พร้อมกับประกายแสงสีดำที่ลอดผ่านแววตาของอีกฝ่ายในเวลานี้ เจ้าสามารถทำลายพลังของกองนี้ได้งั้นหรือ ใบหน้าของอีกฝ่ายพลันกลายเป็นมืดมนในทันที บูยี่ได้หันมองออกไปทางอีกฝ่าย พร้อมกับยกมือขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่นางจะปล่อยคลื่นแสงข้ามผ่านช่องว่างมิติ พุ่งตรงไปยังอีกฝ่าย นั่นจึงทำให้ช่องว่างมิติเกิดการสั่นไหวเบาๆ พร้อมกับปรากฏคลื่นแสงอันนุ่มนวลที่พุ่งตรงออกมาในเวลานี้ ก่อนจะกลายเป็นคลื่นหาฝนที่ม้วนตรงเข้าใส่อีกฝ่าย และด้วยคลื่นแสงที่ถูกปลดปล่อยออกมาเหล่านั้น มันดูนุ่มนวลและก็เปราะบางเป็นอย่างมาก ดังนั้นผู้คนโดยรอบจึงไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวออกมา แต่ในทางกลับกัน เจ้าตำหนักฝูเหยา เขากลับส่งคลื่นกระบี่โลหิตขนาดใหญ่ออกไปโดยตรง พุ่งตรงปะทะเข้ากับคลื่นแสงที่กำลังโจมตีเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าอีกฝ่ายก็ไม่ได้ใส่ใจกับการโจมตีเหล่านี้ และด้วยอีกฝ่ายที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนถึงทุกวันนี้ แต่หลังจากที่ตื่นขึ้นจากการหลับไหล แม้พลังจะยังไม่กลับสู่จุดสูงสุด แต่ก็ยังมีพลังระดับกึ่งมหาเทพ แล้วเจ้าคิดหรือว่าจะสามารถต่อกรกับราชาอย่างข้าได้ อีกฝ่ายได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา และด้วยเหตุนี้บ่อโลหิตที่อยู่รอบร่างกายของอีกฝ่าย จึงเกิดเป็นฟองอากาศราวกับน้ำเดือด พร้อมกับกลิ่นอายแห่งความตายที่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างหนาแน่น และด้วยกลิ่นอายนี้จึงทำให้พวกหลินเทียนและคนอื่นๆได้แต่สั่นสะท้าน พร้อมกับคำพูดของอีกฝ่ายที่กล่าวออกมาก่อนหน้านี้ที่เพิ่งจะตื่นจากการหลับไหล จึงทำให้ระดับการบ่มเพาะยังไม่กลับไปอยู่ในจุดสูงสุด ฉะนั้นหากระดับการบ่มเพาะของอีกฝ่ายกลับไปอยู่ในจุดสูงสุดแล้วก็ งั้นก็แสดงว่าอีกฝ่ายอยู่ในเขตแดนมหาเทพอย่างนั้นหรือ นั่นจึงทำให้อันซือสือและจระเข้เบญจธาตุได้แต่สั่นสะท้านด้วยความตกตะลึง และในเวลาเดียวกันนี้กลิ่นอายความโกรธคลื่นโลหิต พลังฉี และกลิ่นอายแห่งความตาย ต่างก็ถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกัน พร้อมกับม่านตาของอีกฝ่ายที่เปลี่ยนกลายเป็นสีแดงก่ำ ซึ่งหลังจากที่สัมผัสได้ถึงพลังนี้ ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอีกฝ่ายเป็นระดับกึ่งมหาเทพอย่างไม่ต้องสงสัย และโดยคลื่นพลังนี้ก็ถึงกับทำให้ดินแดนตำหนักหยินสุดขั้วต้องสั่นสะเทือน พร้อมกับตำหนักฝูเหยาที่แทบจะพังทลายลง คำพิพากษาของราชา อีกฝ่ายได้ตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาเป็นอย่างมาก เมื่อสิ้นสุดคำพูดของอีกฝ่าย ก็ปรากฏดาบโลหิตขนาดใหญ่ ถูกควบแน่นขึ้น พร้อมกับความยาวประมาณสิบฟุต มันเป็นดาบโบราณที่เหมือนกับทำให้สวรรค์และโลกอันยิ่งใหญ่แทบจะพังทลายลงได้ภายใต้คลื่นพลังของมัน และเมื่อต้องเผชิญหน้ากับดาบเล่มนี้ ก็ทำให้พวกหลินเทียนก็ถึงกับหดคอกลับมา ก่อนที่ดาบโลหิตซึ่งมีความยาวประมาณสิบฟุตจะกดทับลงมา ซึ่งทำให้พวกเขาสัมผัสได้ถึงความตาย ซึ่งในตอนนี้คลื่นดาบโลหิตก็ฟาดฟันออกไปทางหวูยี่ พร้อมกับกลิ่นอายพลังแห่งความตายที่กลืนกินทุกสรรพสิ่งโดยรอบ เมื่ออยู่ต่อหน้าราชาผู้นี้ เจ้าไม่มีคุณสมบัติ น้ำเสียงของเจ้าตำหนักฝูเหยาเย็นชาเป็นอย่างมาก พร้อมกับดาบโลหิตที่พุ่งตรงเข้าใส่ทางหวูยี่ และกวาดทำลายทุกสรรพสิ่งที่อยู่โดยรอบ ซึ่งสำหรับอีกฝ่ายแล้ว ความเงียบสงบของหวูยี่ที่แสดงต่อหน้าของอีกฝ่าย มันถือเป็นความหยิ่งยโส ซึ่งเป็นการไม่เคารพต่ออีกฝ่าย ซึ่งอยู่ในฐานะหนึ่งในเจ้าตำหนักของยมโลก ซึ่งดาบโลหิตที่กำลังกดทับลงมาอย่างช้าๆนี้ ไม่ว่าจะพุ่งผ่านไปที่ใด ทุกสรรพสิ่งที่ดำรงอยู่ ล้วนแต่ถูกทำลายสิ้น เมื่อมองออกไปยังดาบที่กำลังกดทับลงมา ท่าทีของหวูยี่ก็ยังคงเงียบสงบ พร้อมกับมือขวาที่ถูกยกขึ้นอย่างช้าๆ ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้น ฝ่ามืออันเรียวยาวราวกับหยกที่ถูกยกขึ้นนั้น ก็ปรากฏประกายแสงหลั่งทะลักออกมา ซึ่งในเวลาเดียวกันที่มันปะทะเข้ากับกระบี่โลหิตของกึ่งมหาเทพ ซึ่งมีพลังเพียงพอที่จะทำลายล้างดินแดนนิรันดร์ แต่ตอนนี้มันกลับแหลกสลายลงอย่างง่ายดายด้วยฝีมือของหวูยี่ ณนี่ และในเวลาเดียวกันนี้ที่ใจกลางบ่อโลหิต เจ้าตำหนักฝูเหยาก็ได้แต่สั่นสะท้านเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อคู่ขณะที่หวูยี่ปลดปล่อยพลังออกมา ซึ่งแม้มันจะเป็นพลังที่ดูไม่ได้แข็งแกร่ง แต่กลับทำให้เขาสามารถสัมผัสได้ กึ่งมหาเทพ ซึ่งอีกฝ่ายเองก็ไม่เคยคาดคิดเลยว่า หญิงสาวมนุษย์ธรรมดาผู้นี้ที่ดูอ่อนแอผู้นี้กลับมีระดับการบ่มเพาะอยู่ที่กึ่งมหาเทพ ซึ่งเมื่ออยู่ต่อหน้ามหาเทพธรรมดา ก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย เจ้า เจ้าสามารถทำได้ยังไง เนื่องจากอาการบาดเจ็บ และด้วยการที่อีกฝ่ายเพิ่งตื่นจากการหลับไหล จึงทำให้ระดับการบ่มเพาะถูกลดทอนลงเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้ความสามารถในด้านอื่นๆของเขา ก็ถูกลดทอนลงเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม อีกฝ่ายที่ได้รับบาดเจ็บ และเพิ่งตื่นจากการหลับไหล พร้อมกับพลังที่ถูกลดทอนลงจากมหาเทพสูงสุด เหลือเพียงแค่กึ่งมหาเทพ แถมในตอนนี้ยังได้ใช้เคล็ดวิชาและพลังออกไปมากมาย รวมไปถึงคำพิพากษาแห่งราชาก็ถูกใช้ออกไป แต่ก็ยังพ่ายแพ้กับกึ่งมหาเทพอย่างง่ายดาย ซึ่งอยู่ในระดับการบ่มเพาะเดียวกับเขาในตอนนี้ นี่มันจึงไม่ใช่เรื่องปกติเลยแม้แต่น้อย หรือค่อนข้างจะเกินจริงไปหน่อยด้วยซ้ำ และในเวลาเดียวกันนี้ ขณะที่เจ้าตำหนักฟูเหยากำลังรู้สึกตกตะลึง พวกหลินเทียนเองก็ไม่ต่างกัน กึ่งมหาเทพงั้นหรือ จระเข้เปลี่ยนท่าที่แต่อ้าปากค้าง ด้วยท่าทีที่สั่นสะท้าน ซึ่งในตอนนั้นหลินเทียนก็ได้แต่หันมาออกไปทางหูยี่ พร้อมกับดวงตาที่ไม่สามารถหยุดกระพริบได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาคาดเดาว่าหูยี่น่าจะมีระดับการบ่มเพาะอยู่ที่ราชาเทพขั้นต้น หรือไม่ก็ขั้นกลาง แต่นางกลับแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เขาคิดไว้ โดยระดับการบ่มเพาะในปัจจุบันของนางนั้น อยู่ที่กึ่งมหาเทพ แม้ว่ากึ่งมหาเทพและมหาเทพจะห่างกันเพียงแค่ครึ่งขั้น แต่ถึงกระนั้นระดับพลังก็ห่างกันราวกับสวรรค์และโลก